มีนิมิตหนึ่งทุกคนอยู่ๆมันปรากฏในหัว เขาบอกว่า คุณลองนึกภาพเนาะ คนที่อยาก วิ่งชนะ คนที่อยากวิ่งชนะ มีความเชื่อสุดๆเลยว่าตัวเองจะวิ่งชนะ อยากมากแต่ไม่ฝึกฝนยังไงก็ไม่ชนะค่ะ พลังงานความคิดมันจะเป็นไปได้และสอดคล้องก็ต่อเมื่อความคิดกับการกระทำมันตรงกันก็เหมือนกันสมมุติคุณบอกว่าคุณน่ะ อยากมีบ้านหลังละ ร้อยล้านสมมุติ อยากมีมากบ้านหลังละร้อยล้าน มันไม่มีทางเป็นไปได้เลยต่อให้คุณมีเงินพันล้านถ้าคุณไม่เริ่มสร้างมันคุณก็มีมันไม่ได้คุณเห็นอะไรไหม ถามว่ามีได้ไหมทำไมจะมีไม่ได้ถ้าคุณมีเงินพันล้านแต่คุณอะแค่มโนจิตของคุณอะบอกว่าคุณอะอยากมีบ้านร้อยล้านอยากมีบ้านหลังละร้อยล้านฉันอยากใช้ชีวิตเป็นมหาเศรษฐีมีบ้านหลังละร้อยล้าน คุณแล้วคุณปรารถนาคุณก็ทำบุญทำทานอ่าแล้วก็ทำงาน ทำไปทำไปแล้วคุณมีเงินพันล้าน ถามหน่อย ถ้าคุณไม่สร้างคุณจะมีบ้านหลังละร้อยล้านได้ไหมเพราะเทวดาเสกให้คุณไม่ได้ เข้าใจตรงนี้ไหมคะ เทวดาเสกตรงนี้ไม่ได้ ทีนี้ทุกคนเชื่อไหมว่าในหัวครัวมันนี้เลย ในเมื่อเธอปรารถนาอยากทำธุรกิจมีเงินสดๆพันล้านบาท แล้วเธอทำมันไม่สอดคล้องเธอไม่ได้ลงมือทำมันเลยเธอไม่ได้คิดไม่ได้ต่อยอดธุรกิจแล้วเธอไม่คิดว่ามันจะไปทางไหนได้มันจะมีหนทางไหนไปได้นะ ถ้าเธอไม่เริ่มต้นจากการคิดแล้วเธอไม่เริ่มต้นจากการลองทำ ลองผิดลองถูกเดินหน้าถอยหลังหันซ้ายหันขวาเปลี่ยนแปลงแล้วเธอจะไปมีเงินพันล้านได้ยังไง เธอก็ต้องนั่งรออ่ะเหมือนคนซื้อซื้อซื้อลอตเตอรี่ โอ้ยอยากถูกลอตเตอรี่สมมตินะสามสิบล้านโอ้ปรารถนามากเลยนะทุกคนอยากถูกลอตเตอรี่สามสิบล้านนี่คือความปรารถนาเลยนะ เห็นมันทุกวันเลยว่าจะถูกลอตเตอรี่สามสิบล้าน แต่คุณซื้องวดละใบเดียวว่า มันจะได้ไหมล่ะทุกคนแต่คุณบอกว่าคุณน่ะปรารถนามากให้คุณได้ถูกรางวัลที่หนึ่งแบบสามสิบล้านแต่คุณไม่เคยทำมันสอดคล้องอ่ะเทวดาเสกเงินให้คุณไม่ได้นะสามสิบล้านนอกจากในเมื่อคุณเห็นภาพคุณก็ต้องซื้อเป็นชุดไงทุกคนเท่าไหร่ใบนะห้าใบใช่ไหม คุณก็ต้องซื้อห้าใบให้มันสอดคล้องคุณเข้าใจหรือยังที่สิ่งที่ครูพูด นะคะ โอ้ยฉันเห็นภาพว่าฉันนะจะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง แบบสามสิบล้านแต่คุณซื้อลอตเตอรี่ใบเดียวทุกงวดเลย ทุกคนคุณต้องถูกห้างวด คุณต้องถูกห้างวดนะคุณถึงจะได้สามสิบล้าน นะคะ แต่เอาเป็นแบบง่ายสุดอะค่ะคุณต้องซื้องวดละห้าใบไหมคุณถึงจะได้สามสิบล้านนี่คือความชัดเจนนะคะ